สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องบอมบอลลี่คลิปนี้เราก็ยังคงมาเก็บตกโมเมนต์เรื่องราวน่ารักของทีมต่างชาติที่เข้ามาแข่งขันใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพสนาม สาม ที่ผ่านมาครับ ก็ยังคงมีเรื่องราวประทับใจ มาพูดกันถึงโค้ชอิตาลีครับ ต้องบอกเลยว่าโค้ชอิตาลีท่านนี้โมเมนต์นอกสนามนอกเกม เราไม่ค่อยได้เห็นโค้ชเท่าไหร่ครับ แต่เมื่อมาเจอกับกองเชียร์ชาวไทยเห็นได้ชัดเลยว่าโค้ชอิตาลีน่ารักแล้วก็สนุกสนานไปกับกองเชียร์ของเรามากๆ อย่างเช่นคลิปนี้ วันนั้นที่แฟนๆชาวไทยไปรอให้กำลังใจ โค้ชถึงกับลงมาจากรถ แล้วก็ชวนแฟนๆชาวไทยตะโกนคำคำหนึ่งครับ น่าจะเป็นภาษาอิตาลีหรือเปล่าแอดมินก็ไม่แน่ใจครับ หลังจากนั้นแฟนๆชาวไทยก็ช่วยตะโกนไปกับโค้ชน่ารักจริงๆครับ นี่แหละครับกองเชียร์ชาวไทยของเราเป๊ะปังจริงๆ โค้ชต่างชาติประทับใจกันไปรัวๆ แม้แต่โค้ชอิตาลีเองที่เราไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์แบบนี้ของโค้ชแต่เมื่อเจอกองเชียร์ชาวไทยของเรา โค้ชน่ารักแล้วก็สนุกสนานตามไปด้วยอย่างที่เราเห็นกันเลยครับ